นครปฐม บริษัทกลุ่มสมอทอง จำกัด มหาชน หรือ SMO จับมือบริษัท แอสเซท โปร แมเนจเม้นท์ จำกัด หรือ APM และบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซีย ไซรัส จำกัด หรือ FSS เปิดฉากโรดโชว์นำเสนอข้อมูลธุรกิจ และศักยภาพการเติบโตใน 11 จังหวัดทั่วประเทศ ที่ห้องประชุมโรงแรมไมด้าแกรนด์ ทวาราวดี จังหวัดนครปฐม นายกิตติพงษ์ พวงมาลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และนายกุศล ศรีเปารยะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน กลุ่มบริษัทสมอทอง พร้อมด้วยดร.สมภพ ศักดิ์พันธ์พนม ประธานกรรมการ นายสมศักดิ์ ศิริชัยนฤมิตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และนายสุริยา ธรรมธีระ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท APM รวมถึงนายสมภพ กีระสุนทรพงศ์ กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัส ร่วมเปิดโครงการโรดโชว์นำเสนอข้อมูลทางธุรกิจและวิสัยทัศน์องค์กร โดยกลุ่มสมอทอง จำกัด มหาชน ถือเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบของประเทศไทย มีโรงงานครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านปาล์มน้ำมัน และขยายธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ เพื่อเสริมความมั่นคงด้านพลังงาน นายกิตติพงษ์ พวงมาลา เปิดเผยว่า ธุรกิจน้ำมันปาล์มของบริษัทมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง ทั้งด้านการผลิต การลงทุน การส่งออก และโลจิสติกส์ โดยมุ่งพัฒนาให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน พร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญและฝ่ายกฎหมายด้านการค้าระหว่างประเทศ เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต โรดโชว์ครั้งนี้จะเดินทางไปยัง 11 จังหวัดทั่วประเทศ ตั้งแต่ชลบุรี ราชบุรี นครปฐม พิษณุโลก นครสวรรค์ นครราชสีมา ขอนแก่น เชียงใหม่ สงขลา สุราษฎร์ธานี และปิดท้ายที่กรุงเทพมหานคร ทีมข่าว True News จังหวัดนครปฐม รายงาน
สมอทองเราทำธุรกิจน้ำมันปาล์มดิบนะครับ แล้วก็มีเมล็ดในอบแห้ง มีผลพลอยได้จากกระบวนการผลิต ที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพขายให้กับการไฟฟ้านะครับ เรามีโรงงานทั้งหมด 4 โรงนะครับ ที่สุราษฎร์ 2 โรง ที่ชุมพร แล้วก็ที่สระบุรีครับ
ได้ครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับ คุณกุศลครับ เป็น CFO ของบริษัทสมอทองนะครับ ก็จะพูดถึงตัววัตถุประสงค์การใช้เงินของ SMO ครับ แล้วก็การลงทุนในครั้งนี้ครับ
ครับก็เงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้ บริษัทกลุ่มสมอทองก็จะนำไป ขยายกำลังการผลิตของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มซึ่งเราจะ